สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER กับเกม Alchemy Star นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Kayano ตัวละครที่มีความสามารถสุดพิเศษไม่เหมือนใคร นั่นก็คือการที่จะทำให้ตัวละครในทีมของเรานั้น สามารถที่จะสลับตำแหน่งได้แบบไม่จำกัดจำนวนกันเลยทีเดียว ซึ่งนอกเหนือจากความสามารถนี้แล้วนะครับ Kayano เนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างเรามาติดตามรับชมพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ สำหรับ Kayano นั้นเป็นตัวละครประเภท support ประจำธาตุน้ำครับ โดดเด่นตรงที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายได้ในระยะที่ค่อนข้างไกล นอกจากนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะ boost damage ให้กับทีมได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวอีกด้วยล่ะครับ เอาละฮะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ Kayano ให้มากยิ่งขึ้น ด้วยการมาดูในส่วนของ Active Skill หรือว่าสกิลกดใช้งานกันก่อนเลยดีกว่าครับ โดยหลังจากที่เราทำการกดใช้งาน Active Skill นี้แล้วนะครับ Kayano เนี่ยก็จะทำการเปลี่ยนตำแหน่งกับกัปตันที่อยู่ในขณะนั้นทันที ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับการเปลี่ยนตำแหน่งกับกัปตันเนี่ยเราจะต้องเสียจำนวนในการเปลี่ยนตำแหน่งไปเป็นจำนวน 1 หน่วยใช่ไหมล่ะครับ แต่หากเราทำการกดใช้งาน Active Skill ของ Kayano และทำการเปลี่ยนตำแหน่งกับกัปตัน เราจะเห็นได้เลยครับว่าจำนวนในการเปลี่ยนตำแหน่งเนี่ยก็จะไม่มีการถูกลดลงแต่อย่างใดครับ มาดูในส่วนของ Chain Combo กันบ้างนะครับ หากเราทำการลากกระเบื้องตั้งแต่ 2 ช่องไปจนถึง 12 ช่องนะครับ Kayano เนี่ยก็จะทำการสร้างความเสียหายเป็นจำนวน 150% damage ให้กับศัตรู 2-3 ตัวในระยะ 2-3 ช่องกระเบื้องรอบตัว Kayano ครับ มาต่อกันที่ระบบ Breakthrough หรือว่าการปลดล็อกดาวกันบ้างนะครับ โดยการปลดล็อกดาวขั้นที่ 1 นั้นจะทำการเพิ่มพลังชีวิตเป็นจำนวน 250 หน่วย การปลดล็อกดาวขั้นที่ 2 จะทำให้เรานะครับสามารถที่จะสลับตำแหน่ง Kayano กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมได้ การปลดล็อกดาวขั้นที่ 3 จะทำการเพิ่มพลังชีวิตเป็นจำนวน 250 บวกกับอีก 5% ของ Basic Max HP การปลดล็อกดาวขั้นที่ 4 จะทำการเพิ่มพลังป้องกันเป็นจำนวน 30 บวกกับอีก 5% ของ Basic Def และการปลดล็อกดาวขั้นสุดท้ายขั้นที่ 5 หาก Kayano อยู่ในทีมนะครับจำนวนในการสลับตำแหน่งตัวละครที่อยู่ในทีมเนี่ยก็จะถูกเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกเป็นจำนวน 1 รอบด้วยกันครับ และสำหรับในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือส่วนของ Equipment ที่จะทำการปลดล็อกหลังจากที่เราทำการ Ascension Kayano ครับ โดยรายละเอียดของ Equipment Skill นั่นก็คือ ไม่ว่า Kayano จะอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ในทีมนะครับก็จะถูกปัดลงมาอยู่ลำดับสุดท้ายเสมอ และจะทำการเลื่อนตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมเนี่ยขึ้นไปเป็นจำนวน 1 ตำแหน่งด้วยกัน ซึ่งออโรเรียนที่อยู่บนสุดที่ถูกปัดลงมาข้างล่างนะครับก็จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มเติมอีกเป็นจำนวน 4% ของพลังโจมตีพื้นฐานของ Kayano ครับและแน่นอนครับว่ายิ่งเลื่อนลงมาเยอะเนี่ยก็จะยิ่งได้รับพลังโจมตีเพิ่มมากยิ่งขึ้นสูงสุดเป็นจำนวน 2.5 เท่ากันเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับกัปตันคนปัจจุบันหรือว่าตัวละครที่อยู่ด้านบนสุดเนี่ยก็ยังจะได้รับโบนัส damage เพิ่มเติมเท่ากับโบนัส damage ที่ Kayano ได้รับอีกด้วยครับ เอาละครับหลังจากที่เราเนี่ยได้รู้จักความสามารถทั้งหมดของ Kayano ไปกันแล้วนะครับเรามาดูภาพรวมกันครับโดยในส่วนของข้อดีนั้น Kayano เนี่ยสามารถที่จะทำให้เราเปลี่ยนตำแหน่งตัวละครในทีมได้แบบไม่จำกัดครับจากเดิมเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้แค่ 3 ครั้งเป็นส่วนใหญ่โดยการกดใช้งาน Active Skill นะครับที่สามารถที่จะกดใช้งานได้แบบ turn เว้น turn และเมื่อทำการเปลี่ยนตำแหน่งแล้วนะครับ damage ของตัวละครที่อยู่ในทีมเนี่ยก็ยังจะถูกเพิ่มขึ้นมาอีกด้วยครับต่อมานะครับก็คือในส่วนของการทำ damage นั่นเองครับอยู่ในระดับกลางๆนะครับอาจจะไม่ได้สูงมากแต่ก็สามารถที่จะสร้างความเสียหายได้ถึง 150% damage ด้วยการลากกระเบื้องเพียงแค่ 2 ช่องเท่านั้นและหากเรานะครับทำการลากกระเบื้องจนเกิดเป็น chain combo ในระดับที่สูงมากยิ่งขึ้น Kayano เนี่ยก็สามารถที่จะสร้างความเสียหายให้กับ monster ได้สูงสุดถึง 3 ตัวในการโจมตีเพียงครั้งเดียวเลยล่ะครับ มาดูในส่วนของข้อเสียกันบ้างนะครับ Kayano นั้นเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะใช้งานยากพอสมควรเลยครับ และถึงแม้ว่าจุดประสงค์หลักของ Kayano นั้นจะเป็นการทำให้เราสามารถที่จะเปลี่ยนตำแหน่งตัวละครที่อยู่ในทีมได้แบบไม่จำกัด แต่ว่าผู้เล่นหลายคนรวมถึงตัวผมเองเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าการเปลี่ยนตำแหน่งเพียงแค่ 3 ครั้งเนี่ยก็น่าจะเพียงพอแล้ว และเมื่อพูดถึงการ boost damage นะครับ ตัวผมเองเนี่ยก็มองว่าธาตุน้ำเนี่ยก็มีตัวละครที่มีความสามารถที่จะทำหน้าที่ในส่วนของตรงนี้เนี่ยได้ดีค่อนข้างที่จะหลายตัวพอสมควร ซึ่งนอกเหนือจากความสามารถในการที่จะเปลี่ยนตำแหน่ง แล้วก็ในเรื่องของการ boost damage อย่างที่ผมกล่าวมาแล้วนะครับ Kayano เนี่ยก็แทบจะไม่มีความสามารถโดดเด่นอะไรที่น่าสนใจอีกเลยครับ สรุปให้เลยก็แล้วกันนะครับด้วยความที่เรานั้นสามารถที่จะจัดทีมด้วยการใส่ตัวละครได้เพียงแค่ 5 ตัวเท่านั้นนะครับ โดยบังคับใช้ converter 2 ตัว damage 2 ตัว เหลือตำแหน่งเดียวให้ใส่นั่นก็คือ Support นะครับ ถ้าเราไม่ใส่ Support ที่เน้นฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ยก็คงจะไปเน้น Support ที่เน้น boost damage ให้กับทีม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโคเอนะครับหรือว่าไฮดัสไม่ก็ใส่ converter เพิ่มไปอีกตัวเลย พื้นที่ของ Kayano เนี่ยจึงไม่ค่อยที่จะมีสักเท่าไหร่ครับ ซึ่ง Kayano นั้นเป็นตัวละครที่มีความสามารถแปลกใหม่ก็จริงอะนะครับ แต่ว่าพอความสามารถเนี่ยไม่หลากหลายเพียงพอนะครับ แถมยังใช้งานได้ค่อนข้างที่จะยากเนี่ย ผมจึงมองว่า Kayano นั้นแทบจะไม่มีความจำเป็นในการที่จะต้องเปิดหาหรือว่าปั้นมาใช้งานเลยครับ ข่าวดีครับสำหรับผู้ที่เล่น Alchemy Star ตอนนี้ร้าน Jubico Shop กลับมาเปิดให้บริการเติมเกมนี้อีกครั้งในราคาใหม่ที่เร้าใจกว่าเดิม แพ็คใหญ่เนี่ยลดสูงสุดถึง 425 บาทกันเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับสำหรับใครที่ใช้สิทธิ์เติม Lumo Crystal คูณ 2 จากการเติมเองไปแล้ว หากเติมกับร้าน Jubico Shop เนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์คูณ 2 อีกครั้งทันที แถมการเติมเนี่ยยังปลอดภัยหายห่วงเพราะใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น ไม่ต้องให้อีเมล ไม่ต้องให้ password สนใจใช้บริการเติมเกม Alchemy Star ที่ร้าน Jubico Shop ได้ทั้ง 2 ช่องทางที่ Facebook Fanpage Jubico Shop หรือว่า Official Line @Jubico นะครับ และก่อนจะจากกันไปครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Alchemy Star ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่าสมัคร Membership เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ